สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ ต่อจากนี้ไปจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายวันประจำวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องที่สนใจในเรื่องของโชคลาภดวงชะตาแนวทางชีวิตข้อแนะนำ มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ เรามาเริ่มต้นจากดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้จะมีเส้นทางดวงเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงาน การเงิน ความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางชีวิต รวมทั้งโชคลาภวาสนา โอกาสดีๆ จะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ วันนี้จุดเด่นอยู่ที่การเปลี่ยนแปลงการพลิกสถานการณ์ การเดินทางมุ่งหน้าไปสู่ความสำเร็จนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งสำหรับชาววันอาทิตย์คือชาริออต วันนี้มีการเปลี่ยนแปลง ที่อยู่ที่ทำงานมีการเดินทาง มีอุปสรรค แต่ว่าท่านจะต้อง มีโอกาสในการที่จะเปลี่ยนแปลงวิกฤตทั้งหลายทั้งปวงเป็นโอกาสทองได้สร้างโอกาสใหม่ๆเดินหน้าต่อไปบางคนเปลี่ยนงานบางคนเปลี่ยนที่อยู่ที่ทำงานในช่วงนี้หรือไม่ก็มีการเดินทางเพื่อการศึกษาเรียนต่อเพิ่มเติมสร้างอนาคตให้กับตัวเองนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นแฮงแมน เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีเหตุการณ์มีสถานการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นการย้ายงานย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือไม่ก็พลิกชีวิตจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้น พี่น้องชาววันอาทิตย์วันนี้ควรที่จะดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทรับมือกับการเปลี่ยนแปลงด้วยสตินะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับเป็นราชินีดาบ เป็นเรื่องของการแก้ไขการจัดการปัญหาต่างๆนะครับวันนี้มีเรื่องต้องแก้ไขไม่ว่าท่านจะเป็นสุภาพบุรุษหรือสุภาพสตรีนะครับบริบทต่างๆที่แตกต่างกันไป แต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านมีโอกาสที่จะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้แก้ไขปัญหาได้ขอให้มีเหตุผลยึดมั่นและก็ใจเย็นๆนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับเป็นอัศวินไม้เท้านะครับโชคลาภมาพร้อมกับการงานที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นนะครับใครที่รอคอยงานอยู่จะสมหวังก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอาทิตย์วันนี้ดวงของคนมีการเดินทางมีการย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานมีอาจจะมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเข้ามาอย่างรวดเร็วแต่อย่างไรก็ตามนะครับพี่น้องชาววันอาทิตย์มีโอกาสในการที่จะพลิกสถานการณ์ไม่ดีให้กลับมาสู่ทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ต้องใจเย็นๆรับมือกับการเปลี่ยนแปลงด้วยสติปัญญาพลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองแล้วโอกาสของท่านก็จะเกิดขึ้นสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นมาบรรลุเป้าหมายมาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในเรื่องของการงานนะครับพี่น้องที่เกิดในวันอาทิตย์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ พี่น้องชาววันจันทร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ พี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้การเงิน ดีนะครับรายรับดีขึ้นรายได้หมุนเข้ามาตลอดนะครับแต่ว่าปัญหาบางอย่าง ที่อาจจะเกิดขึ้นและต้องควรระวังนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่ง เป็นเก้าเหรียญ วันนี้การเงินดีรับเงินทำงานสร้างอาชีพมีรายได้มีความมั่นคงขึ้นมาได้นะครับสำหรับท่านสุภาพสตรีชาววันจันทร์นะครับวันนี้จุดเด่นอยู่ที่ความเชื่อมั่นในตัวเองมีอาชีพมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็มั่นใจในตัวเองค่อนข้างที่จะมากเป็นพิเศษด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีโอกาสดีในเรื่องของการงานมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินแต่ว่าเรื่องของความรักอาจจะยังไม่ลงตัวหรือไม่ท่านก็จะพอใจในการที่จะดำเนินชีวิตอยู่คนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวได้วันนี้มีงานมีเงินความรักยังมีปัญหาครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นเดทนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องบางเรื่องนะครับบางคนเปลี่ยนแปลงงานด้วยนะครับอย่างรวดเร็วบางทีไม่พอใจที่จะเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเหตุการณ์สถานการณ์บางอย่างบังคับหรือไม่มีความจำเป็นในการที่จะต้องเปลี่ยนด้วยนะครับบางคนย้ายที่ทำงานย้ายที่อยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหรือไม่ก็จะมีปัญหาเกี่ยวเนื่องด้วยสุขภาพต้องระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้นะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับเป็นเด็กถือดาบนะครับนี่คือความมุ่งมั่นจิตใจมั่นคงเข้มแข็งมีเป้าหมายชัดเจนแล้วลงมือทำท่านจะฟันฝ่าอุปสรรคได้ผ่านพ้นอุปสรรคได้แล้วพบกับโอกาสใหม่ๆได้นะครับหรือว่าบางคนที่มีลูกน้องลูกหลานมีลูกศิษย์ก็จะมีเรื่องต้องดูแล บุคคลเหล่านั้นตามบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันไปเป็นพิเศษในวันนี้ด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์นะครับเป็นเจ็ดเหรียญนะครับวันนี้การเงินดีมีโชคลาภนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านจะต้องบริหารการเงินด้วยความรอบคอบเพราะว่าอาจจะมีรายจ่ายขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวก็เป็นไปได้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ครับวันนี้ดวงของการงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงการงานย้ายที่อยู่ย้ายที่ทำงานได้ในช่วงเวลานี้นะครับท่านต้องมุ่งมั่นอดทนเข้มแข็งสู้และเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วจะดีขึ้นนะครับบางคนก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับลูกน้องลูกหลานบริวารลูกศิษย์ลูกหาตามบริบทต่างๆตามหน้าที่ของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับวันนี้สุภาพสตรีชาววันจันทร์จะเชื่อมั่นในตัวเองสูงในเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพมีรายได้มีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านอาจจะยังมีปัญหาในเรื่องของความรักนะครับส่วนโชคลาภวันนี้มีโอกาสดีที่จะรับเงินรับเงินเข้ามาตลอดนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่าท่านมีแนวโน้มที่จะต้องจับจ่ายใช้สอยเงินไปค่อนข้างจะเยอะเป็นพิเศษด้วยเหมือนกันนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันอังคาร พี่น้องชาววันอังคารมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางของชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับวันนี้มี เรื่องที่จะต้องพบเจอคนเยอะๆนะครับไม่ว่าการติดต่องานการอบรมงานสัมมนาหรือว่ากิจกรรมใดๆก็ตามนะครับก็ต้องมีจุดที่ควรระวังอยู่เหมือนกันนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันอังคารจะเป็นอย่างไรบ้าง เรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสามดาบสามดาบคือปัญหาที่ควรระวังวันนี้นะครับเจอคนพบปะกับผู้คนตกลงทำสัญญาการงานติดต่อเรื่องใดๆก็ตามนะครับวันนี้ต้องทำด้วยความรอบคอบไม่ประมาทเรื่องของความถูกต้องชัดเจนเหล่านี้ต้องตรวจสอบดีๆป้องกันข้อผิดพลาดนะครับและที่สำคัญวันนี้ต้องใจเย็นๆนะครับใจร้อนจะเกิดความขัดแย้งกันง่ายๆมีการทะเลาะวิวาทได้ง่ายๆเช่นเดียวกันนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นห้าดาบนะครับนี่เรื่องที่ควรระวังเช่นเดียวกัน วันนี้คนที่เข้ามาในวงจรชีวิตของท่านนะครับอาจจะทำความเสื่อมเสียให้ทำความเสียหายให้ทำให้ท่านผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้เกิดอะไรที่มันไม่ดีขึ้นมาด้วยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นระวังเรื่องสัญญาเรื่องข้อตกลงเจรจารวมทั้งระวังเรื่องของความไม่ถูกต้องทั้งหลายทั้งปวงด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องชาววันอังคารครับเป็นเก้า ถ้วยนะครับก็คือบรรยากาศที่ชาววันอังคารจะได้พบเจอคนเยอะๆนะครับการอบรมการสัมมนาการร่วมงานกันตรงนั้นตรงนี้ซึ่งจะมีคนเข้ามามากเป็นพิเศษส่วนที่ดีคือได้งานมีข้อตกลงมีการเจรจามีการทำสัญญาใหม่ๆการเงินก็จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามา รวมทั้งเรื่องของการ สังสรรค์ความสนุกสนานความเฮฮาอะไรประมาณนี้นะครับจุดที่ควรระวังคืออาจจะมีปัญหาเรื่องของสัญญาที่มันไม่ถูกต้องเกิดความเสียหายในเรื่องของการงานเกิดความเสียหายในเรื่องของการเงินด้วยเหล่านี้นะครับรวมทั้งปัญหาสุขภาพที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะว่าท่านอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆกินดื่มท่องเที่ยวอะไรประมาณนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันอังคารนะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับกิจกรรมดีๆลูกน้องลูกหลานบริวารจะเติมเต็มความสมบูรณ์ให้มาพร้อมกับสิ่งที่ดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโชคลาภบรรยากาศความรู้สึกที่ดีๆนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันอังคารวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะได้เข้าร่วมงานงานสังสรรค์งานพบปะกับผู้คนการอบรมการสัมมนาทั้งหลายทั้งปวงการติดต่องานที่มีคนร่วมกันเยอะๆนะครับก็ต้องทำด้วยความรอบคอบใจเย็นๆเรื่องเอกสารเรื่องสัญญาเรื่องข้อตกลงทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้พิจารณาให้เรียบร้อยนะครับเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดและก็ต้องใจเย็นๆด้วยนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของความขัดแย้งการทะเลาะวิวาทหรือไม่คนบางคนที่เข้ามาพบปะกับท่านเจรจาตกลงกับท่านมีงานมีเงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอาจจะทำให้ท่านเกิดความเสียหายด้วยก็เป็นไปได้นะครับวันนี้นะครับกินดื่มท่องเที่ยวระมัดระวังปัญหาสุขภาพแต่อย่างไรก็ตามนะครับส่วนที่ดีก็มีไม่น้อยนะครับท่านจะมีความสมบูรณ์มีความสุขมีความสนุกสนานมีโชคลาภมีโอกาสดีๆขอให้ทำด้วยความใจเย็นๆระมัดระวังแล้วท่านก็จะผ่านพ้นอุปสรรคได้นะครับพี่น้องที่เกิดในวันอังคารครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพุธนะครับ พี่น้องชาววันพุธมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับคนที่เกิดใน วันพุธนะครับวันนี้การตัดสินใจการเลือกโอกาสการสร้างอะไรดีๆเป็นส่วนสำคัญนะครับลงมือทำมีเป้าหมายชัดเจนแล้วท่านมีโอกาสนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านต้องระวังปัญหาบ้างเหมือนกันนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพุธจะเป็นอย่างไร เรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือราชินีไม้เท้าเรื่องของการงานภาพรวมๆแล้วนะครับการงานยังมีความมั่นคงสำหรับท่านที่เป็นผู้บริหารเป็นเจ้าของกิจการ มีงานรักษาระดับมีคุณภาพมีความมั่นคงได้หรือไม่ท่านกำลังต้องการงานขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ท่านมีโอกาสที่จะได้รับผลเป็นที่น่าพอใจนะครับไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์โอกาสยังดีนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นหนึ่งดาบเป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับวันนี้จะคิดจะทำมุ่งมั่นเป้าหมายชัดเจนลงมือทำเดินหน้าต่อไปนะครับแม้ว่าจะเจออุปสรรคอย่างไรก็ตามนะครับท่านยังมีโอกาสในการที่จะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปได้ครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามเป็นอัศวินดาบนะครับเรื่องของการแก้ไขปัญหาบางคนมีการเปลี่ยนแปลงงานด้วยนะครับบางคนเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยมีการเดินทางออกต่างจังหวัดเพื่อแก้ไขปัญหาเพื่อสร้างอาชีพการงานหรือไม่ก็จะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาต้องทำตลอดในช่วงเวลานี้นะครับความมุ่งมั่นความอดทนการเดินทางการเปลี่ยนแปลงตัวเองยังเป็นส่วนสำคัญสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับเป็นเจ็ดดาบนะครับอาจดวงของท่านยังมีปัญหานะครับในเรื่องของคนที่เราเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับไม่ว่าติดต่องานตกลงทำสัญญาหรือไม่การแสดงความคิดเห็นอะไรก็ตามนะครับอาจจะมีปัญหามีความขัดแย้งมีคนทำให้ท่านเสียหายเสียชื่อเสียงเสียการงานเสียเงินด้วยก็เป็นไปได้นะครับก็ฝากกันไว้ต้องระวังนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพุธครับวันนี้ดวงของการงานยังมีความโดดเด่นมั่นคงขึ้นไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์วันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงงานด้วยบางคนมีการเดินทางบางคนมีงานใหม่ๆเข้ามาบางคนมีปัญหาต้องสะสางจิตใจต้องมุ่งมั่นต้องเข้มแข็งต้องอดทนเพื่อที่ท่านจะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไปแล้วก็จะมีความสำเร็จนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะเกิดปัญหาจากคนบางคนขัดแย้งทะเลาะหรือไม่เข้าใจซึ่งกันและกันรวมทั้งทำให้ท่านความมีความเสียหายเรื่องของการงานการเงินหรือเสียชื่อเสียงก็เป็นไปได้นะครับฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพุธนะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี พี่น้องชาววันพฤหัสบดีมาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันพฤหัสบดีนะครับวันนี้มีดวงของความรักมาแรงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคคลเรื่องของสิ่งที่ท่านต้องการเรื่องของงานที่ต้องทำต้องทุ่มเทเป็นพิเศษด้วยนะครับและจะมีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นตามลำดับนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันพฤหัสบดีจะเป็นอย่างไรบ้างเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือ Lover Lover คือความรักความพอใจนะครับวันนี้การติดต่องานใดๆสร้างงานสร้างอาชีพนะครับทุ่มเทเต็มร้อยท่านจะได้รับผลเป็นที่น่าพอใจนะครับหรือไม่สิ่งที่ท่านทำก็อาจจะเป็นเพื่อความรู้สึกทางใจก็ได้นะครับอาจจะไม่ได้มุ่งหวังไปถึงผลที่มันเป็นเป็นจำนวนเป็นปริมาณหรือว่าเป็นอะไรที่ชัดเจนแต่เป็นความรู้สึกที่พอใจจะทำมากกว่าก็เป็นไปได้เรื่องความรักวันนี้มาแรงการสร้างงานสร้างอาชีพมีความเข้าใจที่ดีต่อกันทุ่มเทเป็นพิเศษแล้วท่านจะได้รับผลตอบแทนที่ดีขึ้นนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็น สามเหรียญนะครับเรื่องของโอกาสวันนี้มีโอกาสดีเรื่องของรายได้การเงินนะครับรายรับเข้ามาตลอดการลงทุนค้าขายมีกิจการของตัวเองลงทุนน้อยแต่ว่าได้รับผลเป็นที่น่าพอใจรวมรวมทั้งมีโชคลาภด้วยนะครับมีเซนส์พิเศษมีความรู้สึกลึกๆว่าควรจะทำอย่างไรจึงจะมีรายรับเข้ามาตลอดในช่วงนี้สำหรับชาววันพฤหัสบดีครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นราชินีถ้วยนะครับนี่คือความสมบูรณ์นะครับบรรดาสิ่งของเครื่องใช้อุปกรณ์ทั้งหลายทั้งปวงทรัพย์สมบัติทั้งหลายวันนี้มีมาพร้อมนะครับรวมทั้งการรอคอยสิ่งที่จะเติมเต็มในเรื่องของจิตใจนะครับเป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันพฤหัสบดีนะครับอาจจะกำลังรอคอยที่จะเติมเต็มในส่วนนั้นอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักเรื่องคนรักที่อยู่ห่างไกลกันนะครับใจเย็นๆรอคอยแล้วท่านจะมีโอกาส ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทางแนวทางของชีวิตสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับเป็น Temperance นะครับคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นโอกาสโชคลาภสิ่งดีๆเริ่มที่จะหมุนเข้ามานะครับจากปัญหาจากอุปสรรคจะเปลี่ยนแปลงไปสู่แนวทางที่ดีขึ้นนะครับโชคดีกำลังจะหมุนเข้ามาครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับวันนี้ดวงของความรักมาแรงนะครับไม่ว่าจะในรูปแบบไหนอย่างไรก็ตามนะครับท่านจะมีความรักเป็นพิเศษในการที่จะมอบให้ใครสักคนหรือไม่ก็จะมีใครสักคนชอบท่านรักท่านอย่างเต็มที่มีการกระทำที่จะทุ่มเทเพื่อความรักมากเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งโอกาสทางด้านของการเงินวันนี้รับเงินค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับรู้ด้วยว่าควรจะทำอย่างไรจึงจะมีรายได้การลงทุนโชคดีในเรื่องของการเงินก็จะหมุนเข้ามาตลอดงานก็จะไม่ขาดมือด้วยนะครับสิ่งที่เป็นปัจจัยภายนอกวันนี้ดูดีสมบูรณ์งานเงินสิ่งที่พร้อมทั้งหลายทั้งปวงทรัพย์สมบัติด้วยแต่ว่าบางคนนะครับอาจจะกำลังรอคอยความรักอยู่นะครับท่านมีโอกาสที่จะสมหวังเพราะว่าดวงของท่านทิศทาง แนวทางชีวิตเริ่มเปลี่ยนแปลงไปสู่อะไรที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักนะครับชีวิตจะดีขึ้นโชคลาภสิ่งดีๆจะหมุนเข้ามานะครับพี่น้องที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับ พี่น้องชาววันศุกร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางชีวิตโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับชาววันศุกร์นะครับวันนี้การงาน แม้ว่าจะมีการแข่งขันกันนะครับท่านมีโอกาสจะได้รับผลสำเร็จนะครับภาพรวมด้านอื่นๆเป็นสิ่งที่ควรระวังส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงคนที่เกิดในวันศุกร์จะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสิบดาบนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับปัญหาสุขภาพมาก่อนนะครับวันนี้ต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพบางคนมีนัดกับหมอก็อย่าลืมนะครับวันนี้มีเหตุจำเป็นจะต้องดูแลสุขภาพเป็นพิเศษครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สองกันนะครับเป็น Devil Devil คือปัญหาที่มาพร้อมกับงานกับเงินความรักสุขภาพ งานวันนี้งานเยอะนะครับมีการติดต่องานว่าจ้างทำสัญญาใหม่ๆเข้ามาตลอดนะครับซึ่งก็จะมีทั้งส่วนที่ดีและส่วนที่ควรระวังคนบางคนที่เข้ามาติดต่องานอาจจะนำปัญหามาให้กับท่านด้วยนะครับเพราะฉะนั้นจะตรวจสอบระมัดระวังการงานให้ดีควรจะเป็นสิ่งที่พี่น้องควรจะทำนะครับจะทำสัญญาใดๆก็ตามก็ขอให้รู้ก่อนว่ามีปัญหาหรือไม่นะครับรวมทั้งโอกาสการเงินวันนี้รับเงินค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าอาจจะมีปัญหาตามมาด้วยนะครับเพราะว่าบางทีธุรกิจบางส่วนก็อาจจะไม่โปร่งใสมีปัญหาการเงินตามมาให้ท่านต้องปวดหัวด้วยก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นเอกสารการเงินการรับเงินการทำสัญญาเกี่ยวกับการเงินต้องรอบคอบนะครับ เรื่องของความรักวันนี้ยังไม่ลงตัวมีความรักที่มีตัวแปรมีตัวแทรกอะไรประมาณนี้ทำให้เกิดปัญหาได้นะครับสุขภาพก็ยังยังมีปัญหานะครับอย่างที่บอกแต่ที่แรกว่าวันนี้สุขภาพยังเป็นสิ่งที่ควรระวัง ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องชาววันศุกร์ครับเป็นเจ็ดไม้เท้านะครับการงานวันนี้นะครับมีการแข่งขันกันค่อนข้างที่ จะมากเป็นพิเศษนะครับจุดเด่นคือคนที่สมัครงานไว้คนที่สอบเพื่อที่จะบรรจุเข้าทำงานคนที่สัมภาษณ์งานไว้คนที่กำลังจะมีการคัดเลือกเกี่ยวกับการทำงานกฎเกณฑ์กติกาใดๆก็ตามนะครับท่านมีโอกาส ที่จะได้รับความสมหวังนะครับวันนี้โอกาสของการแข่งขันในการงานอาชีพต่างๆของท่านจะดีเป็นพิเศษนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดใน วันศุกร์นะครับเป็นสิบไม้เท้านะครับวันนี้โชคลาภโดดเด่นในเรื่องของการงานนะครับงานดีงานใหญ่ขึ้นระดับงานก็มีความสำคัญมากขึ้นมีความมั่นคงต่อไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามปัญหามีพร้อมกับงานนะครับก็ต้องตรวจสอบดีๆหรือไม่ท่านอาจจะเหนื่อยมากเกินไปทำงานหนักมีไม่มีเวลาพักผ่อนมีปัญหาสุขภาพตามมานะครับก็ต้องฝากไว้ในส่วนนี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันศุกร์ครับวันนี้ดวงของการงานโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับแต่อย่างไรก็ตามท่านก็ต้องทำงานรับงานทำสัญญาเกี่ยวกับการงานด้วยความรอบคอบเพราะว่าอาจจะมีปัญหาตามมาด้วยถ้าเผื่อว่าท่านไม่ดูดีๆนะครับมีปัญหาตามมามีความขัดแย้งมีเรื่องที่มันทำให้ท่านเสียหายตามมาภายหลังด้วยการเงินรับเงินค่อนข้างที่จะมากอยู่ด้วยก็อาจจะมีปัญหาการเงินตามมาเหมือนกันนะครับระมัดระวังเอกสารการเงินให้ดีความรักวันนี้ยังไม่ลงตัวนะครับมีปัญหาเข้ามาให้ต้องรับผิดชอบดูแลหรือไม่ก็แก้ไขเกี่ยวกับความรักสุขภาพยังเป็นสิ่งที่พี่น้องชาววันศุกร์ต้องระวังนะครับอย่างไรก็ตามวันนี้งานโดดเด่นโชคมาพร้อมกับการงานที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นในขณะเดียวกันมีโชคมีงานเข้ามาเยอะๆท่านก็ต้องจัดสรรจัดการบริหารด้วยความ รอบคอบนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานมากเกินไปจนเกิดปัญหาสุขภาพด้วยก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมาเป็นดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ พี่น้องชาววันเสาร์มาดูว่าเส้นทางดวงของท่านวันนี้เป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ สำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์วันนี้มีดวงของคนที่จะได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ มั่นคงพลิกชีวิตได้มีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ รายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากไพ่พยากรณ์ใบที่หนึ่งคือสามถ้วยสามถ้วยคือความสมหวังในสิ่งที่รอคอยนะครับไม่ว่าจะเรื่องของการงานเรื่องการเงินหรือว่าเรื่องของความรักนะครับ สิ่งเหล่านี้ที่ท่านลงมือทำและรอคอยท่านมีโอกาสที่จะได้รับนะครับมีงานเลี้ยงมีการแสดงความชื่นชมในความสำเร็จของท่านเป็นรูปธรรมเข้ามาด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็น Emperor นะครับเป็นดวงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่วันนี้ชาววันเสาร์มีความโดดเด่นมีชื่อเสียงมีการเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ดีเยี่ยมผ่านวิกฤตพลิกวิกฤตพลิกสถานการณ์ที่ไม่ดีให้ดีขึ้นได้นะครับมีงานใหม่ๆเข้ามามีความสำเร็จที่ชัดเจนขึ้นมีชื่อเสียงมีเกียรติยศมีบารมีตามเข้ามาด้วยนะครับการเงินก็จะโดดเด่นมั่นคงขึ้นรับเงินจำนวนเยอะๆนะครับมีความร่ำรวยผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือไม่ว่าจะเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องของการเงินนะครับประเด็นความรักวันนี้พี่น้องชาววันเสาร์อาจจะกำลังติดต่อสื่อสารพบปะรอคอยคนรักที่เป็นชาวต่างชาติอยู่ด้วยนะครับก็มีโอกาสที่จะสมหวังด้วยนะครับความรักก็มาแรงเหมือนกันนะครับใจเย็นๆสำหรับคนที่รอคอยคนรักที่อยู่ต่างชาติด้วยนะครับ ประการต่อมาครับมาดูส่วนที่เป็น มาสู่มาดูส่วนที่สามกันนะครับพี่น้องชาววัน เสาร์นะครับมี Hermit นะครับดวงฤาษีนักบวชผู้ที่มีแสงสว่างนะครับจุดแสงสว่างเข้ามาส่องประกายเข้ามาสำหรับคนที่ท้อแท้หมดกำลังใจมีความมืดมนใน เรื่องราวของชีวิตนะครับท่านจะผ่านพ้นอุปสรรคได้จะมีแสงสว่างเข้ามาบางคนมีบุญกุศลส่งให้ท่านได้พบกับโอกาสใหม่ๆผ่านพ้นอุปสรรคช่วยเหลือให้ได้รับความสำเร็จได้นะครับนี่คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสร้างบุญสร้างกุศลโอกาสมีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้พบกับโอกาสใหม่ๆได้นะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่เป็นเรื่องโชคลาภวาสนาโอกาสทิศทาง แนวทางของพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์นะครับมีราชินีพระจันทร์นะครับโอกาสโชคลาภมาพร้อมกับงานมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีชื่อเสียงมีความสำเร็จนะครับพี่น้องที่เกิดใน วันเสาร์ครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันเสาร์ครับวันนี้ดวงของคนมีโอกาสที่จะพลิกสถานการณ์ชีวิตได้จากจุดตกต่ำจากสถานการณ์ที่ไม่ดีจะก้าวไปสู่ความสำเร็จพลิกชีวิตได้ดีเยี่ยมมีความ มั่นคง มีโอกาสดีการงานการเงินความรักชื่อเสียงเกียรติยศบารมีเติมเต็มเข้ามาสำหรับคนที่เจอปัญหาก็จะผ่านพ้นอุปสรรคได้สร้างบุญกุศลบุญกุศลจะส่งให้ท่านได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นมีแสงสว่างให้ท่านเดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงได้นะครับรวมทั้งโชคลาภโอกาสใหม่ก็จะหมุนเข้ามาสำหรับพี่น้องที่เกิดในวันเสาร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องมาครบทุกวันแล้วนะครับเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าทิศทางแนวทางชีวิตรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆนะครับพี่น้องที่เข้ามาดูขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆสุขสมหวังมั่นคงทุกท่านนะครับสวัสดีครับ